สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับตันซันจูนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นเครื่องดื่มโซดากลิ่นโซจูบอมนะครับตรงนี้เขามีเขาด้วยว่าไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับวิตามินซีสูงนะครับแล้วตรงนี้เขียนด้วยนะครับว่าบริโภควันละหนึ่งขวดนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างก็ถ้าเกิดดู packaging นะครับก็จะเหมือนกับอะไรไอ้พวกโซจูนะครับที่อยู่ในหนังเกาหลีนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้รินลงมานะจ๊ะ นี่จ้ามีฟองอย่างนี้ ตรงๆนะเพียงเขาบอกก่อนว่าเพียงเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับไอเนี่ยรสชาติกลิ่นเหมือนเบียร์เพียนไม่ชอบแล้วอย่างแรกนะครับดังนั้นไอ้กลิ่นเพียนไม่ชอบแล้วเพราะเพียนเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเฮ้ยแต่มันมีกลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์อ่ะ โอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อ่าตรงนี้นะครับพูดตรงๆนะ ตัวนี้เพี้ยนไม่โอเคตั้งแต่กลิ่นแล้วกลิ่นคือแอลกอฮอล์อย่างที่สองนะครับ ตัวเนี้ยมันเหมือนกับน้ำโซดาผสมกับเหล้าอ่อนๆดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์เลยแบบพี่อั้นนะ ไม่ชอบนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็เหลือก็จะไม่กินแล้วให้คนอื่นกินนะครับไม่ดีไม่ดีพี่อั้นพูดเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่โอสำหรับเด็กนะความจริงอ่ะคุณเขียนหรือเปล่าอ่ะเด็กอายุต่ำ ไม่เขียนด้วยนะครับว่าไม่ให้เด็กดื่มนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีกลิ่นและมีความใกล้เคียงกับแอลกอฮอล์ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆนะในระยะยาวเพื่อนไม่แน่ใจนะครับว่านะครับเด็กเคยคุ้นชินกับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าแต่ว่าคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยอย่างพี่อั้นเนี่ยไม่กิน หนึ่งกินไม่ผ่านเพราะมีแอลกอฮอล์สองรสชาติแบบเหมือนกับ เหล้า ผสมโซดาแต่ว่าใส่เหล้าไปนิดเดียวนะแล้วเพื่อนไม่กินไง โอเคก็ สำหรับพี่อั้นไม่ผ่านเพราะว่าพี่อั้นไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์พี่อั้นก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่า ตัวนี้คือแอลกอฮอล์อ่อนๆเพราะคนที่กินเหล้าเขาก็กินเข้มกว่านี้ อ่ะโอเคครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะครับก็ให้วิตามินซีด้วยก็ถือว่ากินประโยชน์ของวิตามินซีแล้วกันแต่ว่าคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยคุณไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวพี่อั้นก็คงเอาไปเททิ้งอ่ะเพราะพี่อั้นไม่ดื่มแอลกอฮอล์โอเคครับเพื่อจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นตรงนี้นะครับหรือนะครับสามารถนะครับ support พี่อั้นนะครับโดยนะครับมี กลุ่ม thank you นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกช่องครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า